กลับมาแล้วนะครับดุนดาราของเราในช่วงดุนดวงนะครับอยู่กับอาจารย์พลอยนะครับแต่ช่วงนี้มีข่าวดีมาบอกนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบศิลปินเกาหลีนะครับพลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะครับกับคอนเสิร์ตนี้ครับ Korean Music Wave in Bangkok by เจ แอล Starnet นะครับผมสุดยอดคอนเสิร์ตยิ่งใหญ่ระดับประเทศนะครับที่รวบรวมศิลปินเกาหลีมาถึง ยี่สิบ วงนะครับไม่ว่าจะเป็นดงบังชิงกีนะครับทู
โอ้โห
พี เอ็ม
โอ้โห
Girl Generation
อาฮะ
ซี เอ็น Blue นะครับเอฟ
โอ้โห
ที Island และก็ห้า
โอ้โห
สาว Wonder Girl
จ้า
และอีกอื่นๆนี่วงอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ เจ็ด เมษายนนี้ครับพบกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานครับ
ดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โคเรียมิวสิกเวฟ นะฮะและวันนี้นะครับเครื่องดื่มไวตามิกซ์ วี ห้าร้อย นะครับเขาใจดีมากๆครับคุณวิลลี่
ทำไมเหรอจ๊ะ
มีบัตรนะฮะมาแจกนะฮะให้คุณผู้ชมเนี่ยหนึ่งรางวัลรางวัลละสองใบอยากได้ต้องโทรเข้ามาตอบคำถามกับเราในท้ายเบรกนี้
แน่นอนนะครับเตรียมแจกกันเลยนะครับท้ายเบรกนี้เลยนะฮะเตรียมเข้ามาครับอันนี้แจกกันแน่นอนแต่คราวนี้เรามาดุนดวงกันต่อเลยดีกว่าครับเพราะว่ามีหลายคนเหลือเกินที่สนใจและอยากจะรู้ว่าชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไรกันบ้างอาจารย์พลอยยังตกใจอ่ะ
อืม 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 อืม
<laughs> ตกใจนึกจะมามาฟาดหรือเปล่า
ไม่ใช่เรารักสปอนเซอร์
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
มาดูครับคุณพรครับคุณพรมาถามนิดนึงครับว่าเลือกหมายเลขแปดแล้วบอกว่าสามีมีกิ๊กไหม
อ่า
อืม
นะฮะแล้วก็หมายเลขสี่ถ้ามีจะเลิกเมื่อไหร่
โอ้
อ่ะ
โอ้โหเฮ้ยมั่นใจว่ามีแน่เลย
โห โหดร้าย
มีไหมครับ
ใบนี้บอกว่ายังไม่มีนะคะ ก็คือว่าคุณอาจจะสงสัยคิดมากไปนะคะอ่า
อ่ะไม่มีนะ
สามีไม่มีกิ๊กนะในใบนี้นะฮะ
ไม่มีนะคะ อ่ามันไม่ต้องถามนะคะ
อ่ะอย่างนั้นไม่ต้องดูเรื่องเรื่องที่สองนะฮะ
อ่าไม่มีไม่มีคุณใหม่ครับคุณใหม่ครับเทอมนี้จะได้เกรดถึง
ค่ะ ค่ะ
สามจุดสาม ไหมเลือกหมายเลขยี่สิบ
โอ้เด็ก
โอ้โห
โอ้โห สามจุดสาม
เรียนหนึ่ง
ครับ
อือหือ
สามจุดสาม นี่ถือว่าโอเคนะประมาณหนึ่งนะ
โอเคนะ
ผมยัง หนึ่งจุดเจ็ดห้า อยู่เลย
หนึ่งจุดห้า
เลือกหมายเลขยี่สิบนะครับได้ไหมครับ
มีค่ะมีเกรดได้ถึง สามจุดสาม ใบนี้บอกว่าเออมันไม่ได้มากมายเท่าไหร่นะคะโอเค
อ่า
โอ
ค่ะ
อืม
เคไม่ได้ยากอะไรครับคุณใหม่ครับขอให้โชคดีนะฮะ
ผ่านผ่าน อืม
คุณบิ๊กครับคุณบิ๊ก วิชาที่ติด F จะแก้ได้ไหม เลือกหมายเลขหกนะครับ
เลขหกนะคะ
จะมีงานดีทำไหมเลือกหมายเลขเจ็ดครับ
ตอนสมัยผมเรียนนี่ผมได้อักษรภาษาอังกฤษเกือบครบเลยนะ
จริงเหรอมี
ค่ะ
ผมเก่งอังกฤษมาก
อะไรบ้าง
F W I W
เอไม่ได้เลย
ไม่เคย
มีไม่มี
ไม่เคยมีมี C D
F W I
อ่าวิดดออะไรเงี้ยได้หมดนะ
อ่ะวิชาที่ติด F จะแก้ได้ไหมฮะ
แก้ได้แก้ได้นะคะแต่ไม่ใช่อยู่ดีจะแบบ เล่นๆแล้วแล้วจะผ่านใบนี้บอกว่าต้องอ่านหนังสือเหนื่อยนิดนึงนะคะแต่แก้ได้แน่นอนค่ะ
อ่านหนังสือ ใช่
ครับจะมีงานดีทำไหม
มีค่ะมีงานที่ดีทำนะคะอ่า
แก้ F ให้ออกก่อน
ค่ะนะคะแก้เอฟให้ออกก่อนนะคะ
นะฮะ
มีค่ะ
บอยครับคุณบอยนะครับเลือกหมายเลขแปดนะครับสงกรานต์ปีนี้
ตั้งใจเรียน
ผมจะได้ร้องเพลงบนเวทีไหม
ผมจะได้ร้องเพลงบนเวทีไหม
โอ้ไอ้นี่
โอ้
อะไร
ไอ้
ย
เนี่ย
นี่เพิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เสียงดีๆใครก็ให้ร้อง
<laughs>
ไม่แน่หรอกเขาอาจจะเขาอาจจะเล็งเวทีนี้ไว้นานแล้วไงอาจจะเป็น
น้องบอย อ๋อ อ่ะ
อ๋อ
เวทีแบบวัยรุ่นหรืออะไรต่ออะไรเงี้ยหมายเลขแปดครับ
อ่ะอ่ะ ไปขึ้นเวทีนี่ก็เรีย
ค่ะ
มิวสิกเว็บไป
จะได้ค่ะสงกรานต์นี้ได้แล้วค่ะนะคะได้ร้องเพลงแล้วค่ะนะคะ
อ๋อ ฝึกเสียงเลยนะ
เป็นเพลงอะไรครับเป็นเพลงอะไรคุณหน่อยครับขึ้นร้องสงกรานต์ปีนี้
น่าจะเป็นเพลงแอบเหงา
อ่า
อ่า ออกร้องเพลงเลย
โอ้ เอานะครับคุณแจ๊สครับ
ค่ะ
คุณแจ๊สเนี่ยเลือกหมายเลขแปดแล้วถามบอกว่าเปิดร้านเสริมสวยเป็นของตัวเองดีไหม
โอ้
ผู้ชายนะเนี่ยผู้ชายนะเนี่ย
อ๋อเหรอคะรู้ได้ไง
หมายความว่าตอนนี้อาจจะแบบว่าเป็นช่างประจำอยู่ที่ร้านใดร้าน
อ่า
อ่า
หนึ่งแล้วคิดว่าเฮ้ยจะมาเปิดร้านของตัวเองแล้วดีป่ะหรือเสี่ยงหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเลือกหมายเลขแปดนะครับ
นะคะ ดีนะคะขอให้คุณเริ่มต้นเลยค่ะนะคะพยายามเก็บเงินเปิดร้านเลยนะคะค่ะ
ใช่ จ้า
อันนี้ของแท้แน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดี๋ยวโฟนอินเข้ามาร่วมสนุกนะครับต้องตอบคำถามให้ได้นะครับแล้วเราจะแจกนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยไว
เป็นกำลังใจให้นะคะ
มี
ตามิกซ์นะครับ บี ห้าร้อย เนี่ยนะครับนะครับมีบัตรคอนเสิร์ตรับไปเลยนะครับหนึ่งรางวัลสองใบนี้พาเพื่อนไปดูได้โอ้โห
โอ้ยแค่ Girls' Generation ก็คุ้มแล้ว
คุ้มแล้วเอานะครับเรามาดูคุณนัทบ้างครับคุณนัทนะครับ
อืม อ่า
เปลี่ยนโรงเรียนใหม่จะดีหรือเปล่าเลือกหมายเลขสิบสี่
อะไรจะโดนไล่ออกแล้วเหรอ
ยังเขาอาจจะเปลี่ยนโรงเรียนใหม่
อ๋อ
แล้วจะเข้ากับคนอื่นได้ไหมถ้าไปโรงเรียนใหม่นี้เลือกหมายเลขสิบเอ็ดนะฮะ
อืม อือหือ
ค่ะโอ้โหเตรียมไว้ก่อนเตรียมไว้ก่อน เปลี่ยนโรงเรียนใหม่จะดีหรือเปล่านะคะดีค่ะนะคะเป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างดีแบบเอ่อหมายถึงว่าโครงสร้างอะไรดีหมดค่ะนะคะ
อืม อืม
แล้วจะเข้ากับคนอื่นได้ไหม
อืม
ตรงนี้บอกว่าได้แต่อาจจะช้านิดนึงได้แต่ช้า
อืม
อ๋อแปลว่าโรงเรียนใหม่เนี่ยดีมากแต่ว่าเข้ากับคนอื่นได้ไหมเนี่ยใช้เวลานิดนึงนะ
ได้แต่ช้า
นิดนึงค่ะ
อืม
ดังนั้นก็เปลี่ยนเลยครับโรงเรียนควรจะเปลี่ยนเลยนะฮะ
ค่ะ
ออกเลยวันนี้ปะไปเขียน
นะฮะเอาละครับไม่ได้ระบุชื่อมานะครับเลือกหมายเลขสิบหกครับ
ค่ะ
ครับ
ปีนี้จะได้ของที่อยากได้ไหม
อ่าอยากได้อะไรไม่ร
อ่ามันมีอู้ยู่ในใจดังนั้นก็สื่อสัมพันธ์กันได้
อ่าฮะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง
อ่า ค่ะอาจจะอยากขอเตารีดกับคุณหอยก็ได้นะคะปีนี้
อืม นี่ก็เล่นด้วยเหมือนกัน
ได้นะได้ของนะ
ได้ค่ะได้ค่ะขอเข้ามานะคะถ้าขอเตารีดค่ะ
อ่าป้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 า
ของที่อยากได้ได้แน่นอนนะฮะยังดีนะของคุณนี่ยังเป็นแบบเครื่องไฟฟ้าแบบพวกเตารีดเอ่อแล้วก็เตารีดไอ้น้ำตู้
อ่าได้นะคะ
อ่า
เย็นอะไรอย่างงี้
อ่า
ครับ
ถ้ามีน้องคนไหนที่แบบว่าหนูอยากได้สว่านนะพี่
อุ้ย
สว่านไฟฟ้าอย่างเงี้ยหรือ
โอ้ยฉันคงไม่จีบเด็กช่างกลหรอกไอ้บ้า
หนูอยากได้เลื่อยอ่ะพี่เลื่อยไฟฟ้าเลื่อยน้ำมันอย่างเงี้ยพี่
อ๋อ อืม
นะ
โอ้
อันนี้ไม่ได้ระบุชื่อมานะครับเลือกหมายเลขห้า
จ้ะ จะได้ต่อโทศิลปากรปีนี้ไหมถ้าได้จะจบภายในสองปีหรือเปล่า
อืม อ๋อค่ะจริงๆต้องส่งมาสองคำอ่าสองใบนะคะ
นะครับ
ไม่เป็นไรฮะเขา
สอง
ตอบใบเดียว
มั่นใจว่าเบอร์ห้าเนี่ยจะตอบได้หมดของเขา
ปีนี้สอบได้ค่ะนะคะขอให้โชคดีนะคะตั้งใจอ่านหนังสือให้ดีนะคะ
จบไปในถ้าสอบได้ผมว่าภายในสองปีอ่ะ
ทำไม
ไม่ไม่จะได้จะได้ต่อโทศิลปากรปีนี้ไหมได้ได้ต่อปีนี้แหละ
อ่า ค่ะนะคะ
แล้วถ้าได้จะจบภายในสองปีไหมไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้นะคะค่ะ
เออตอบตรง
ไม่รู้ว่าส่งมาเบอร์เดียวอ่ะ
ส่งมาเบอร์เดียวค่ะนะคะคน
เออเออคุณอย่าก้าวร้าวนะคุณ
ไม่ใช่
<laughs>
เขาเขารู้อยู่แล้วเขารู้อยู่แล้วว่าได้แน่นอน
อ่า
โอ้โหนี่
มีความ
อ่า
คนส่งมาเยอะเกินนะเนี่ย
คุณโน้ตนะครับคุณโน้ตนะครับเลือกหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับจะมีแฟนเมื่อไหร่อ่า
อ่าจะมีแฟนเมื่อ
ยี่สิบเอ็ดครับ
อืม
ไหร่
จะมีแฟนเมื่อไหร่ก็ในนี้บอกว่าเหมือนคุณไม่ได้ตั้งใจจีบใครเลย
อืม
หรือว่ายังไงหรือว่าจีบแล้วไม่มีท่าทางที่จริงจังให้เขารู้
ครับ
มันก็เลยไม่มีสักที
อ่าตั้งใจ
อย่าถ้าจะจีบผู้หญิงเนี่ยอย่าหมาหยอกไก่วิธีการจีบผู้หญิงเนี่ยที่มันต้องมีความมั่นคงหอยสอนหน่อยดิทำไง
อ่าเป็นคุณ
การที่จีบผู้หญิงนะครับ
<laughs> อะไรคะ
ผมขอเป็นครั้งหน้าได้ไหม
ได้ผมเห็นนกเกาะเสาแล้วผมกะว่า
ผมยืนแล้วกันเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่มีแรง
เอ อ คุณนัทครับคุณนัทเลือกหมายเลขสิบหกนะครับอยากรู้อยากรู้แฟนเก่าจะกลับมาไหม
คุณนัท
อืม
มีเลียเหรอ
ไม่ใช่คุณนัทเขาถามว่าอยากรู้ว่าแฟนเก่าจะกลับมาไหมแล้วก็มีโชคไหมเลือกหมายเลขหนึ่งสิบ
ค่ะ
ครับ
หกก่อนนะครับ
ค่ะใบนี้กลับมาเมื่อคุณมีอะไรเดียเหมือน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 คิดถึงความหลังเก่าๆเท่านั้นแหละถ้าจะกลับมานะคะ
อ๋อแฟนเก่าไม่กลับแล้ว
ไม่กลับแล้วดีกว่านะคะ
อ๋อ
ไม่กลับดีกว่า
อ่ามีโชคไหมฮะ
มีโชคไหม
มีค่ะแต่คุณกลับมีโชคมากกว่านะคะ
อ่าเรื่องแฟนเก็บไว้ก่อน
คุณมีโชคเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับเงินทองเกี่ยวกับชีวิตที่มีความสุขมากกว่าที่จะรอแฟนเก่ากลับมา
อืม
อ่านะคะกลับมาก็
ครับ
อ่า
มีกิ๊กเยอะเหมือนเดิม
กลับมาก็โอ้เหมือนเดิมครับปวดหัวแน่นอนครับ
<laughs> ปวดหัว
ครับผม
ระวังให้ดีนะครับเอาสายเข้ามาแล้วครับ
อ่าแล้วครับเราจะแจกบัตรนะครับ
ค่ะ
Korea Music Wave in Bangkok by เจ แอล Starnet นะครับ
ตาเน็ตนะครับสวัสดีครับคุณติ๋มมาฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับติ๋มใช่ไหมคะ
จังหวัดอะไรจ๊ะ
ใช่ค่ะ
จัง
อะไรนะคะ
จังหวัดอะไรจ๊ะนี่นี่เป็นเด็กฮิปฮอปเหรอฮะหอบใหญ่เลย
ค่ะ
อ้าว
อ๋อ
ติ๋ม ติ๋มติ๋มอยู่จังหวัดอะไรครับ
สระบุรีค่ะ
สระบุรีอยากไปดู Korean Music Wave in Bangkok by เจ แอล Starnet ไหมครับ
อยากไปค่ะ
ชอบวงอะไรที่จะมา
Girl Generation ค่ะ
Girl Generation โอ้ใครๆก็ชอบวงนี้มาเปิดคอนเสิร์ตเดียวๆนี้โอ้โหขายบัตรภายในห้านาทีหมด
Girl Generation นะฮะ เออ หมดเลยจะไปไปกับใครอ่ะจะไปกับใครครับคุณติม
เพื่อนค่ะ
ไปกับเพื่อนนะฮะ
ผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงผู้ชายบอกก่อน
ผู้หญิงค่ะ
อ่างั้นได้พี่อนุญาต
อ๋อ โอเค เอาละครับมาดูกันนะครับอ่าคำถามวันนี้ครับคุณหอยครับ
ศิลปินวงใดที่ร่วมแสดงคอนเสิร์ต Korea Music Wave in Bangkok by เจ แอล Starnet หนึ่ง four minutes สองโฟเล็กน้ำไม่ผัก
ข้อหนึ่งค่ะ
วงอะไร
ตัวดีค่ะ
โฟมินิตใช่ไหม
ค่ะ
ถูกต้อง
รับไปเลยนะครับ บัตรคอนเสิร์ต Korean Music Wave in Bangkok by เจ แอล StarNet นะครับ จาก Vitamix นะครับ วี ห้าร้อย นะครับหนึ่งรางวัลสองใ
อิจฉา
พี่อ๋อยคะพี่อ๋อยคะ
บ
จ๋า
ขอเสื้อด้วยได้ไหมคะ
ไม่ได้ โอ้พี่โดนเรียกพบมา
ใจร้ายอ่ะ
พี่โดนพี่โดนมาสองทีแล้วว่าโดนเรียกพบตลอดเลยอ่ะเดี๋ยวพอให้น้องแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวน้องต้องโทรมาช่วงนั้นนี่น้องได้ไปโอ้โหมูลค่ามากกว่าเสื้อเนี่ยไปซื้อเสื้อได้ประมาณสิบเจ็ดตัว
นะครับขอบคุณน้องติมมากนะครับจากสระบุรีขอแสดงความยินดีด้วยนะคร
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไป
ับ
ค่ะ
หลังไมค์นะครับว่าจะมารับบัตรกันยังไงนะครับ
อ่า
ค่ะ
เรียบร้อยขอบคุณครับ
นี่นี่ไม่ต้องห่วงน้องมารับที่นี่นะก่อนสักวันหนึ่งเพราะว่าบริษัทเราใกล้สนามกีฬา ราชมัง
อ๋ออ๋อ
นะฮะ
มารับก่อนแล้วไม่มีใครอยู่นะงานเขาจัด
ไม่มีฮะ
มารับไปก่อนเลยให้เขามารับไปก่อนเลย
อ่า
เอาละครับไม่ได้บอกชื่อมาอีกแล้วนะครับขอเลือกไพ่หมายเลขเก้า
ค่ะ
ช่วงหน้านะครับมีโฟนอินเข้ามานะครับใครอยากถามกี่คำถามก็ได้ เราจัดให้
คำถามนี้นะครับเขาถามมาแล้วครับเลือกหมายเลขเก้าไม่ได้บอกชื่อมา
อุ๊ย
เขาถามบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยเขาพาไปกินหมูจุ่มในวันเกิด
อ่า
อืม
จะมีโอกาสคบกันไหม
โอ้โห
เอา
เป็นผมนะถ้าชวนกินหมูจุ่มครบเลย
เออ
โอ้โห
อ่า
มีไหมมีไหม
มีค่ะมีโอกาสจะคบกันนะคะ
อ่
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 ากินอย่า
า
าไป
งอื่นนะไม่ได้ครบถ้ากินหมูจุ่มครบเลย
ครบเลยนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับน่าจะมีโอกาสแล้วครับคุณจูเนียร์ครับคุณจูเนียร์นะครับเลือกหมายเลขสี่ถามว่า
ครับ
โตมาจะได้เป็นโปรแกรมเมอร์ไหม
อืม
ถ้าไม่ ถ้าไม่งานนั้นจะเกี่ยวกับคอมไหม
อืม
จูเนียร์อยากทำงานเกี่ยวกับคอมเดี๋ยวนี้
อืม
ค่ะ จะได้เป็นโปรแกรมเมอร์ไหมบอกว่ายังไม่ใช่นะคะแต่ถ้าทำพระกฤษณะขึ้นก็เกี่ยวกับของสวยงามวงการบันเทิงได้หมดนะคะอาจจะเป็น
อืม อืม เออไป ไปช่างทำผมอ่ะจูเนียร์
ดีไซเนอ ร์ ฮะ
ช่างทำผม
ไม่ใช่มันต้องสวยงามอันนี้อาจจะตัดต่อ
ทำเล็บ
อ่า
อาจจะทำคอมตัดต่อหนังตัดต่ออะไรมัน
งั้น
อืม
ต้องสวยๆงามๆใช่ไหม
เป็น หน่อยอ่านะ
อ่า
อ่า
คะเป็นอย่างนั้นค่ะ
จ้า
โอเค
โอเค
จ้าต่อไปฮะคุณอ้อยฮะเนื้อคู่มีลักษณะอย่างไรมีหูมีตาหางยาวหรือเปล่า
โอเค
หมายเลขสิบสี่
เลือกไพ่หมายเลขสิบสี่ครับหมายเลขสิบสี่เนื้อคู่มีลักษณะดูได้ไหมอาจารย์
พูดไปได้ยังไงมีตุ้งหูมีตา
ได้ค่ะ
ดูลักษณะได้ด้วยเหรอเฮ้ย
อือหือ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
อย่างนี้นะคะ
อยากดูคู่ของหอยมีลักษณะยังไง
มีปีกด้วย
ใบนี้นะคะเนื้อคู่ของคุณเป็นคนลักษณะผิวคล้ำนะคะแล้วก็เป็นคนอาจจะอยู่ในพวกเกี่ยวกับคนมีสีนะคะคนในเครื่องแบบ
คนในเครื่องแบบอื
อ่า
<laughs> คนในเครื่องแบบ
ตำรวจทหาร
ม
ทหารยามใช่
ดับเพลิงยาม
เอออะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าถ้าทำงานอยู่ประมาณนี้
นัก
อ่าพนักงานเซ
อ่าแล้ว
นักบินนักบินนี่ถือ
เว่นพนักงานเซเว่น
มีสีเหรอ
พนักงานเซเว่นอยู่เป็นมันอยู่ในเครื่องแบบ
ค่ะ
เด็กปั๊มก็อยู่ในเครื่องแบบ
ค่ะ
ใครจะถอดกางเกงเติมน้ำมันจะบ้าเหรอ
อันนี้ก็
อะไรนะ
ก็มีนั่นแหละ
กัปตันนักบินเนี่ยถือว่าเป็นคนในเครื่องแบบป่ะ ไม่ใช่ใช่ไหมใช่ป่ะ
ถ้าเครื่องแบบในตามใบนี้ยังไม่ใช่เครื่องแบบพวกพวก
อ่า
อืม
พวกทหารตำรวจหรือว่าข้าราชการที่ต้องแบบออกลุยๆหน่อย
อืม อ่า
อ๋อ โอเคโอเค
ช่วงหน้านะครับอาจารย์พลอยจะพามาพยากรณ์ดวงวันเกิดของอาทิตย์ถัดไปนะจ๊ะแล้วก็รับโฟนอินหนึ่งสายถามได้กันสดๆเลย
อ่า นะคะ
นะครับเดี๋ยวกลับมากับดุนดวงสักครู่เดียวครับ
สักครู่ค่ะ
เอาละครับกลับมาแล้วนะครับดุนดวงของเรานะครับเบรกสุดท้ายแล้วนะครับมีอะไรสงสัยรีบๆถามมาเข้ามาอาจารย์พลอยจะตอบให้หมดเลยนะครับผมแล้วก็แน่นอนนะครับช่วงนี้เรามีการเปิดรับสายให้หนึ่งสายด้วยนะครับศูนย์
ค่ะ ค่ะ
สอง ห้า สาม ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า ถึง เก้าโทรเข้ามาถามอะไรกับอาจารย์พลอยก็ได้นะครับ
ใช่ใช
นะฮะ
่
แล้วก็เรามาที่คุณเล็กเลยครับรีบๆกันเลยนะฮะยังไม่มีสายเข้า
ใช่
ค่ะ
มานะครับเราก็ถามก่อนคุณเล็กเลือกหมายเลขเก้านะครับจะคืนดีกับสามีเก่าเมื่อไหร่
ค่ะ
อันแน
อ่า
นะคะใบนี้บอกว่ามีโอกาสคืนดีแต่ว่า
่
จากนี้ไปเกือบสิ้นปีถึงจะมีโอกาส
อ
โอ
ยังไม่ใช่ต้อนนี้นะคะ
ื
เรียกได้ว่าช่วงนี้ยังผิดใจกันอยู่
ม
ค่ะค่ะ
จ้าได้เลยได้เลย
นะครับผมเอาละครับคุณอ่าคุณเอนานะครับเลือกหมายเลขห้านะฮะ
อูชื่อ
แฟนอยู่ดีๆก็เงียบไปอ่ะ เขาจะติดต่อกลับมาไหม
อ่า
นะฮะอันนี้คือคำถามสำหรับหมายเลขห้าแล้วก็เลือกหมายเลขยี่สิบแฟนมีคนอื่นไหม
คำถาม
อื
อ่า
ม
อืมฮึ
ห้ากับยี่สิบนะครับ
ครับผม
โอเคหมายที่ห้าก่อนแฟนเป็นอ่าจะติดต่อกลับมาไหมใช่ไหมคะ
อยู่ดีเงียบไป
ยังยังค่ะยังไม่ติดต่อกลับมาค่ะยังเงียบเหมือนเดิมค่ะ
ยังเงียบเหมือนเดิมยังเงียบเหมือนเดิมอืม
แล้วเขามีคนอื่นไหม
อ่ามีไหมอ่ะ
มี
อืม
มีสับรางไม่ทันแล้วค่ะตอนนี้
นี่ โอ
โอ้
ไม่ได้นะครับ
<laughs>
แล้วก็ เอส เอ็ม เอส ล่าสุดเข้ามาแล้วนะครับฝากบอกพี่หอยอย่าเล่นกับป้ายสปอนเซอร์นะคะ
จากไหนอ่ะ
จากโรบินสันพระรามเก้า
โอ้โหครับ โนวินสังครับ ยังอยู่กับเรานะครับ โอ้ยหายยากอยู่นะครับขอบคุณครับ
เออเอาละครับมาดูต่อไปครับนะฮะคุณอ้นฮะคุณอ้นเลือกหมายเลขแปดครับอ่าถ้าเปลี่ยนงานจะดีไหม
ครับ อ๋อนะฮะ
อืม
อ๋อเอียงเปล่าเอียงเปล่าเนี่ยเอียงเปล่าอ่า
ค่ะ
อ่าเบี้ยวเบี้ยวหอยเบี้ยว เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวเออเริ่มตรง
อ้าวจะไปละไป
อืม
ละเบี้ยวไอ้
อ่า
เออ
เบี้ยวอ่ะ เบี้ยวอ่ะ เบี้ยวป่ะ
คุณอ้น ถ้าเปลี่ยนงานจะดีไหมครับ
อ้าวตรงเลยเป๊ะเลย
ถ้าเปลี่ยนงานจะมีดีไหมดีค่ะดีกว่านะคะคุณควร
จ้า
เหรอฮะ
จะมองหาที่ใหม่ไป
ถ้าทำที่เก่าต่อจะมีคนเห็นสิ่งที่ทำไหม
อ่า
ในนี้บอกว่ามีนะคะมีจริงๆแล้วมีคนเห็นในสิ่งที่คุณทำแต่เขาจะพูดหรือไม่พูดไม่รู้แต่ว่ามีคนเห็นค่ะ
อ่า
ครับ
นะคะอ่าค่ะ
อืม
ถ้างั้นผมแนะนำว่าคุณพูดให้เขารู้ครับว่าคุณทำอะไรบ้าง
เฮ้ยนี่กำลังจะเข้าห้องน้ำเว้ย
อืม อ่าอ่า
ไม่ใช่
ไม่ใช
ไม่ใช่อาการอย่างนั้น
่
อ๋อเหรอ
บอกว่างานคุณอ่ะคุณทำหน้าที่รับผิดชอบอะไรยังไงบ้างแล้วทำได้
เฮ้ย
อ่าใช
ดีไหม
จะดึงจะดึงทิชชู่แล้วนะ
่ใช่
จะดึงทิชชู่แล้วช่วยดู
ไม่ใช่
แปด
ผมด้วยผมดึงทิชชู่อยู่
บางทีคนเราทำงานไป
จะเช็ดก้นแล้ว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนั้นไม่ใช่
มัน
อ๋อเหรอ
บางทีมันไม่ไม่มีใครรู้ว่าทำอะไร
อืม
ใช่ใช่เข้าใจผิดอะไรเงี้ยเออเรา
ถูกไหมฮะ เออ
ครับ
ต้องพูดให้เขานะ
นะครับไม่ไม่ได้บอกชื่อมานะครับเลือกหมายเลขเก้านะครับผมจะได้ทำตามความฝันหรือเปล่า
โอ้โ
อื
โอ้โห
ห
ม
ได้สิคะขอให้คุณตั้งใจได้แน่นอนค่ะ
ครับ
ครับนะฮะความฝันของคุณคืออะไรผมไม่แน่ใจ
นะคะค่ะ
อื
อ่ะฮะ
นะฮะแต่ก็ขอให้โชคดีไป
ม
ค่ะ
คุณโดนัทครับ
อืม
เลือกหมายเลขหกจะได้รถไหมอ่ะ
ค่ะ
นะฮะ
อืม
วันที่เก้า ไอ้เลือกหมายเลขเก้านะครับจะทันวันที่สิบห้าเมษายนนี้หรือเปล่า
จะไปเล่นสงกรานต์
เอาเดี๋ยวนี้จะเอา
อ่า
เอาเดี๋ยวนี้
อ่ะ จะได้รถไหมอ่ะเอาเอารถก่อน
อืม
จะได้รถไหม
จะได้รถไหมได้แต่ถามว่าจะทันหรือเปล่านะต้องมาดูอีกทีนึง
จะทันวันที่สิบห้าเมษายนนี้ไหมเพราะว่าจะขับไปสงกรานต์
ค่ะ
อืม
ยังไม่ทันอาจจะมีการเลื่อนออกไปอีกนะคะ
โอ
โอ้
ย
แต่
้
เดินไป
ได้
ย
เดินไปเล่นสงกรานต์ก่อนไป
ค่ะ
โอเค จะทันสิบห้าเมษายนนี้ไหม
คุณนี่ก็โอ้โห
นะฮะคุณรุ่งครับเลือกหมายเลขหกนะครับคนเดือนกรกฎาคมใช่เนื้อคู่ไหมเอาเว้ยคนนี้มีความรู้ส่วนตัวแล้วคิดว่าคงมีคนทักมาว่าต้องคบคนเดือนกรกฎาคม
อะไรนะคะ โอ้โห อ่ารู้แล้วรู้แล้ว
อื
ค่ะ
ใช่เนื้อคู่เขาไหมครับ
ม
แต่สำหรับคุณลุงยังไม่ใช่นะคะคุณลุงเนี่ยยังไม่ใช่นะคะคนเดือนกรกฎาคมนะคะเขา
อืม
คุณลุงหรือคุณลุงอ่ะคุณลุงเหรอ
ไปก็มี คุณลุงคุณลุงค่ะ
รุ้งรุ้งฮะ
คุณรุ้งนะฮะคุณรุ้งนะฮะ
ค่ะ
รอ
ค่ะยังไม่ใช่ค่ะ
สามัญเอกโทตีจัตวา สามัญเอกโทติลุงหลุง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 ฮะคุณวิลลี่ลุง
ค่ะ ค่ะ
ลุง
ลุงไม่ได้ลุงลุง
ลุง ลุงลุงที่ไหนเราลุงลุงลุง
ลุง ลุงลุงลุงนี่
ลุงลุงลุง
ลุงนี่สะกดไงวะ รอสระอุ งองูลุงลุงสิลุง ลุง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 หลุงลุงนี่สะกดไง ไม่เกี่ยวกับดวงไปอ๋อ
ไม่เกี่ยวค่ะ น้ำฝนหมดเลย
คุณน้ำฝนครับคุณน้ำฝนเลือกหมายเลขเก้านะครับจะได้เนื้อคู่รวยๆบ้างไหม
อ่าเน้นเลย
นะฮะ
อืม
ชัดเจนค่ะ
นะครับ แล้วก็เมื่อเลือกหมายเลขสิบเก้านะครับจะมีโชคลาภเข้ามาบ้างไหมอ่ะ
อืม
จะได้เนื้อคู่รวยๆบ้างไหมได้สิคะนะคะแต่ต้องอ่าเหมือนคุณวิลลี่ต้องเป็นคนต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาอย่างพม่านี่เดี๋ยวนี้รวยกว่าคนไทยก็มีนะ
อืม
ไม่ผมเนี่ยถือเป็นคนต่างชาติป่ะ
ไม่รู้นะ ก็ถือว่ามีเชื้อสายต่างชาติด้วย
ดังนั้นอย่างเงี้ยต้องหาลูกครึ่ง
ใช่ค่ะแต่แต่บางบาง
นะฮะ
ครึ่งอะไรไทยเดนมาร์กหรือไง
ไทย ไทยเดนมาร์ก American Standard อะไรเงี้ย
อืม
อ่าแล้ว
มีสายเข้า
แล้วจะมีโชคลาภเข้ามาบ้างไหมฮะ
ก็เดี๋ยวกันนะคะโชคลาภไหม มีค่ะนะคะขอให้โชคดีนะคะมีโชคลาภเข้ามานะคะจากถ้าสมมติชอบเล่นหวยก็ให้ไปดูเลขที่บ้านไว้อ่าแนะนำ
โอ้ยโอ้โหใบกันขนาดนี้เลยไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
โอ้นี่ใบใบขนาดนี้เลยนะฮะ
ค่ะนะคะ
อ่าคุณบีนะครับคุณบีอายุยี่สิบนะครับ
อ่า
อ่าจากกรุงเทพครับสวัสดีครับคุณบีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณบี ฮัลโหลคุณบีครับ คุณบีอยู่ไหมครับ
มีใครอยู่ไหม
ติ้งหน่อง
คุณบี
คุณบีหายไปไหนแล้วครับ
มาไหมมาไหมถ้าไม่มาวางก่อนนะ
อ่ะ
มาไหม
ได้ยินเสียงก็แก๊กก็แก๊กอยู่แต่ว่าไม่รู้คุณบี
น่าจะมี นั่นขโมยขึ้นบ้านเขาอะครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ขโมยขึ้นบ้านเสียงก็แก๊กก็แก๊กเหมือนกับว่าคุณบีฮะ
มีไหมฮะมีไหมฮะพยากรณ์
อ่า
พยากรณ์ดวง
ดวงวันก่อนนะฮะ
อ่ะอย่างนั้นเราเราให้อาจารย์พลอยนะครับพยากรณ์นะครับสัปดาห์ต่อไป
ค่ะ ค่ะ ไปสำหรับคน
นะครับนะฮะ
ใครแทนวันอาทิตย์คุณวิลลี่
คุณลิเหมือนเดิมใช้ซ้ายนะคะมือซ้ายอ่า
ผมนะครับมือซ้ายนะครับ ตัดไพ่ด้วยมือซ้าย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เลือก
อ่าเดี๋ยวโทรเข้ามาใหม่นะครับคุณคุณคุณ
เลือกสามใบนะคะ
คุณบีเดี๋ยวเราโทรกลับเลยก็ได้นะครับ
หนึ่งครับ
ค่ะ
ซ่อนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมออกมานี่สอง
โอ้โห ค่ะ
แล้วก็อันนี้ นี่
สามนะคะ
สามครับวันอาทิตย์ครับมาดูกันครับเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ โอ้คนวันอาทิตย์ช่วงนี้นะคะระวังถ้ามีผู้ใหญ่ที่เจ็บป่วยหรือว่าผู้ใหญ่สูงวัยอยู่ที่บ้านอาจจะมีเกณฑ์ประสบอุบัติเหตุหรือเรียกว่าเข้าโรงพยาบาลหาหมอบ่อยๆ
อืม
แต่บางทีอาจจะไม่ต้องประสบอุบัติเหตุคืออาจจะท่านอาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลบ่อยๆเช็คสุขภาพก็จะดีจะแก้เคล็ดไปได้นะคะ
อืม อื
ครับ
อ่าสำหรับตัวคุณก็ไม่ต้อง
ม
อะไรมากคือพยายามดูแลท่านถ้าสมมติไม่ได้อยู่ใกล้ตัวก็โทรศัพท์ไปหน่อยอะไรเงี้ยนะ
อ่าอ่า
ค่ะแต่ถ้าถ้าพูดถึงเรื่องการงานแล้วก็ระวังผู้ใหญ่จะให้ร้ายกับคุณนะคะ
ไอ้ยะ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีอะไรเขาสอบถามมาก็เจรจาไปเลยบอกไปเลย
อ้าวบอกไปเลยว่างูพิษ
ไม่ใช่มันคือวิธีการเนี่ยคืออาจจะมีผู้ใหญ่ใกล้ตัวเนี่ยที่เจ็บป่วยนะ
<laughs> นะคะ อ่า อ่า อืม
แก้เคล็ดเลยเขาจะเจ็บป่วยไม่เจ็บป่วยพาเดินเข้าโรงพยาบาลสักรอบ
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วไปซื้อกาแฟกินหรืออะไรก็แล้วแต่แล้ววนออกมันถือว่าเป็นการเข้าไปแล้ว
ใช่
อ๋
ใช่ค่ะ
อ่า admit แล้วเหมือนกับแบบ
อ
admit โรงพยาบาลแล้วอะไรอย่างนั้นเราไปซื้อของนิดนึงอะไรแล้วออกมา
อ๋อ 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 โอ
ค่ะ
ก็จบ้แก้เคล็ดไปอย่างนั้นนะฮะแต่ระวังไอ้เรื่องผู้ใหญ่ให้ร้ายนี่เราไม่รู้จะแก้ไงอ่ะ
ก็จบนะคะค่ะนะคะ
ก็
ค่ะ
อันนี้ก็เคลียร์ผู้ใหญ่เลย
ใช่ถ้าได้มีโอกาส
เผาพริกเผาเกลือ
เผาพริกเผาเกลือแรงไป เราก็ไปถึงปุ๊บเราก็เป็นเรยาเลยวันจันทร์ครับ
วันจันทร์ค่ะอ่าอยู่ทางนี้ถนัดนะคะมือซ้าย
มือละเท่าไหร่ได้เนี่ย
อะไรนะ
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 กี่ใบ
สามใบด้วยมือซ้ายค่ะ
แมว แมว
ค่ะ
แมว
แหมค่ะโอเค
นี่วันจันทร์นะครับวันเกิดพี่หอยเลยนะครับคนเกิดวันจันทร์มีเสน่ห์
แน่
นี่
แน่แน่
ดึงดูด
โอ้แต่ได้ใบที่ดีนะคะ
สุดยอด
โอ้
สุดยอด
สุดค่อย
ตรงเนี้ย
สักครู่
สมมติคนวันจันทร์ช่วงนี้ต้องระวังเรื่องของหายทะเลาะเบาะแว้ง
อ้าว
และจะมีปัญหาคนอื่นความผิดหวังอาจจะเข้ามานะคะแต่ถามว่าตัวคุณเนี่ย จะดีไหมหมายถึงว่าคุณมีโอกาสที่จะแคล้วคลาดหรือหรือรอดจากสิ่งเหล่านั้นได้ เพราะตัวคุณมีสิ่งที่ดีหรือทำบุญไว้ดี
อืมเห็นไหม
อ่านะคะ แต่ระวังเรื่องของหายอ่าดูแลให้ดีนะคะ
หายหายตลอดอะโทรศัพท์ไม่รู้ไปไหนเนี่ย
และอะไรอะไร
<laughs> หรือ
หายทั้งวัน
อะไรฮะ
ทะเลาะเบาะแว้งหรือเข้าใจผิดกับคนอื่นนะคะไปเที่ยวต้อง
อ่า
อ๋อ
ระวังสำหรับคนวันจันทร์
จะต่อยจะต่อยตอนนี้ในห้องประชุม
นี่นี่นี่เกือบต่อยกันเกือบต่อยกันสนุกจะตายนึก
อ๋อ อ๋อ
แป๊บ
ว่าไม่เกิดขึ้นจริง
อ่าพอมันนั่งมันนั่งเนี่ยอยากพอกล้านะพอนามันบิลลี่นั่งอะกล้านะแต่พอมันยืนโอ้โห
ค่ะ
ตัวมันใหญ่มากเต็มเฟรมเลย ยี่สิบสี่เฟรม
อ้าว
ค่ะ
คนวันจันทร์ต้องระวัง
ด้วย
ค่ะ
ไว้นิดนึงนะครับอ่าเรามาดูคนวันอังคารกันนะครับพยากรณ์กันต่อไปนะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
อ่าถ้าไม่มีสายก็ไปเรื่อยๆฮะ
ค่ะ
อ่ายังไม่เข้ามานะครับ
คุณอังคาร ค่ะมือซ้ายค่ะ
นะครับ
อ๋อรีบสรุปนิดนึงจะได้เข้าโฟนอินทาน
คุณ ค่ะ
ทันหรือเปล่า
นาที
อ่าอ่า
ทันหรือเปล่า
เราก็พยายามทำให้เร็วครับวันอันนี้วันอังคารแล้วนะครับสามใบครับอันนี้ครับหนึ่ง
ค่ะ สามใบค่ะ
สอง สามครับ
โอเคค่ะ
พยากรณ์ก่อนก็ได้เดี๋ยวพยากรณ์ก่อน
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
<laughs> ค่ะคือคนวันอังคารจะมีเรื่องให้คิดหนักขึ้นแน่นอนเลยนะคะ
อืม
คุณจะเป็นเป็นเรื่องอะไรก็ตามไม่ว่าการงานการความรักทั้งอย่างทั้งหลายทั้งแหล่นะคะ
อืม
คิดแน่นอนแต่ว่าใบนี้ขึ้นใบสุดท้ายขึ้นเนี่ยจะค่อนข้างดีว่าคุณไม่ต้องคิดมากอะไรเข้ามาเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
อืม โอ้
นะทุกทุกอย่างคุณจัดการได้
อ๋อ ทุกอย่างไม่มีอะไรครับที่มันจะไปเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราหนักหนาขนาดนั้นชีวิตมันก็เดินเป็นเส้นเหมือนเดิมไปครับ
อืม ใช่ค่ะ
ครับผม
ไม่ต้องห่วงอย่าไปคิดมากครับคิดมากมีประโยชน์
ใช่เดี๋ยวคิดมากอะไรเนี่ยนะคะ
สายมายังสายมายัง
ยังครับยังครับเดี๋ยวเราเราต่อเลยนะฮะ
ยัง
วันพุธ
นะฮะวันนี้โฟนอินไม่ทันละ
สายโฟนอินไม่ทันนะฮะมันหลุดไปต้องขอประทานอภัยคน
อ๋อ
คุณ
ทางบ้านด้วยนะฮะ
ขอขอโทษคุณบีด้วยนะฮะเอาละครับเรามาดูกันต่อนะครับต่อไปเป็นวันเอ่อวันพุธนะฮะของคุณหอยนะครับวันพุธ
วันพุธ พุธนะคะค่ะ โอเค สามใบค่ะ อ่า โอเค
โอ้โหเดี๋ยวนี้มั่นใจขนาดว่า
มั่นใจค่ะ
หยิบติดติดกัน
ฮะ
เสาสปอนเซอร์เพื่อนให้เช็ดให้ด้วยครับ
อ๋อสาวสปอนเซอร์ช่วยให้
วันนี้คุณหอยจับอะไรรู้สึกคนวันนั้นจะไม่ค่อยดีนะ
ดู
อ่ะคนวันพุธเป็นยังไง
มันใช้ผู้บริหารต่ำสุดอย่างนี้เลย
คนวันพุธเป็นไงฮะ
คนวันพุธโอ้โหรู้สึกจะได้เหมือนคนวันจันทร์เมื่อกี้ก็แล้ว
เอา
ของหายตกงานอ่ะผลเผลอผลตกงานได้ซ้ำนะของหายตกงานหรืออะไรเงี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะทุกอย่างกันเนี้ยเรื่องไม่ดีกำลังจะเกิดขึ้นสำหรับคนวันพุธ
ตกงานเลยเหรอครับ ถึงกับตกงานเลย เออ อืม อืม
แก้เคล็ดง่ายๆคือทำบุญทำทานซะโดยไวทำสังฆทานโดยไวเลย
พรุ่งนี้เลยพรุ่งนี้
อืม
ใช่รีบทำเลยนะคะ
รีบๆทำบุญทำทานเพื่อแก้เลยนะฮะ
คุณมีปัญหาแน่นอนหรือว่าคุณอาจจะสุขภาพไม่ดีอืมนะคะสำหรับคุณวันพุธนะคะ
อืม
โอเคครับคนวันพุธต้องระวังนะครับรีบๆเลยนะฮะพยายามจะขอนะฮะว่าวันพฤหัสครับพฤหัสครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
มาแล้วนะฮะน่าจะทันฮะ
ค่ะมือซ้าย
พฤหัสครับ ฟับ
ปรับ
หนึ่ง สอง สามครับนี่แน่
ค่ะ
ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บโอ้เป็นไงฮะ
ค่ะ คนวันพฤหัสนะคะถ้ามีเกณฑ์จะเดินทางไปไหนต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะอาจจะติดปัญหานี่ว่าอาจจะมีอะไรติดขัดไม่ให้ทำให้ไม่ได้ไปนะคะถ้าอยากไปจริงๆก็คือว่าก็ควรที่จะว่าตั้งใจไปแล้วก็ควรที่จะไหว้พระหรือขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนเพื่อที่ได้
ครับ
อืม
แคล้วคลาดปลอดภัยหรือได้ไปอย่างที่คิด
ครับ
อ๋ออาจจะไปอุปสรรคในการไป
นะคะ อ่าอ่า
สุกแล้วฮะสุกแล้วฮะ
นะฮะ
ค่ะ จับยีนะคะคุณหอย
วันศุกร์นะครับ เราเหลือประมาณหนึ่งนาทีกว่าๆนะครับจำไว้นะครับเพราะเราจะทวนให้ไม่ทันนะฮะ
ทวนให้ไม่ทันนะฮะ
อ่า
อ่า
ถ้าทวนไม่ทันนี่เราต้องขอโทษด้วยนะฮะแต่ว่ายังไงสักก็แล้วแต่นะฮะสามใบนี้ก็คือของวันศุกร์นะฮะ
สามใบ วันศุกร์ค่ะ โอเค
เช็ดต่อใช่ไหมขอโทษ
คนวันศุกร์นะคะ ช่วงนี้นะคะทำบุญแล้วจะดีนะคะทุกพูดถึงนี้นะคะการไปทำบุญจะให้คุณเสียทรัพย์ในเรื่องทำบุญไม่เสียทรัพย์ในเรื่องที่ไม่คาดคิดอย่างเช่นเสียเงินโดยไม่โดยไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เหตุนะคะคุณเดินทางไปทำบุญเลยนะคะอ่านะคะ
เฮ้ยคนนี่รู้สึกว่าจะโดนเรื่องของการทำบุญเนี่ยเยอะนะฮะต้องระวังนะฮะ
เยอะนะคะช่วงนี้
อาทิตย์หน้านี่ทำบุญกันเถอะ
รู้สึก เออผมว่าเสาร์อาทิตย์นี้นะฮะพยายามไปทำบุญกันเยอะๆหรือว่าทำยังไงก็แล้วแต่เนี่ยไปบริจาคหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะช่วยได้
ค่ะ ค่ะ ไกด์
อืม
เยอะมากนะครับสำหรับคนวัน่เสาร์ครับมาดูกันครับวันเสาร์เป็นไงนะฮะ
ใช
วันเสาร์นะฮะเราอาจจะทวนไม่ทันนะครับอย่าลืมเจอกันใหม่นะฮะวันวันจันทร์ไว้วันอังคาร
วันเสาร์ คนวันคนวันเสาร์
อืมวันเสาร์นะฮะมาฮะ
ค่ะ วันเสาร์นะคะอ่า โอเค
วันจันทร์เราไม่อยู่นี่เราถ่ายสารแหน่ น้องเจอวันอังคาร
คนวันเสาร์นะคะกับจะโชคดีนะคะยิ่งเดินทางไกลหรือว่าทำอะไรใหม่ๆยิ่งดียิ่งประสบความสำเร็จและความสำเร็จนี้มาทั้งการเงินทั้งความมั่นคง
ครับ ครับ
ค่ะจะดี
นะฮะ
อืม
มากนะคะ
เดินทางเลยครับวันเสาร์นะครับใครแล้วแต่ที่มีใน
อืม
อืม
สัปดาห์หน้านี้นะครับถ้ามี
อ่า
ไอ้ไผ่ชอบอ่ะ
คุยธุรกิจนะครับ
ไผ่ชอบอ่ะ
อืม
ชอบเลยนะฮะเอาละครับ
อ่า
อ่า
วันนี้ขอบคุณอาจารย์พลอยมากนะครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะขอบคุ
ขอบคุณอาจารย์พลอยไว้
ับ
ณค่ะขอบคุณค่ะ
ก่อน นะฮะศุกร์หน้ามีกันแน่นอนนะครับและโหวตสารแหน่ออกมาน้องเอิร์นเดอะสตาร์
อ่าน้องเอิญนะฮะวันจันทร์นะฮะพบกับร้าน
อ๋อ
Big Gift Big Gift นะฮะมันอ่านยังไงวะ Big Gift Big Gift นะฮะและร้าน Honey Bear ตุ๊กตาหมีทำมือ
นะฮะวันนี้ขอบคุณมากได้ติดตามพบกันใหม่นะครับวันจันทร์หน้านะครับกับดุนดาราสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอให้โชคดี
วันศุกร์แล้ว